สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ครับวันนี้ตอบคอมเมนต์นะครับมีพี่น้อง FC ของเรานะครับมีข้อสงสัยถามเข้ามานะครับแล้วก็ถามถูกคนด้วยนะครับถามว่า มีสำนักแห่งหนึ่ง นะครับใช้คำว่ามีสำนักแห่งหนึ่งบอกมาว่า ถ้าลูกปืนกดครัชนะถ้าลูกปืนกดครัชไม่มีฝาปิดจะทำให้แรงดันน้ำมันเครื่อง ตกนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตทำการ ตอบเพื่อนๆ FC นะครับดังต่อไปนี้อันนี้ นะครับจะเล่าให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ฟัง นะครับตามหลักการตามพื้นฐานความเป็นจริงนะครับทุกท่าน เมื่อเราพูดถึงแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับเมื่อเราพูดถึงเรื่องของแรงดันน้ำมันเครื่องไม่ว่าจะเป็นรถมอไซค์ค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับ แรงดันน้ำมันเครื่องนั้นนะครับเมื่อ นะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องดูดน้ำมันเครื่องขึ้นมาจากกรองนะ จากกรองนะครับก็จะเข้ามาที่ปั๊มนะครับเมื่อน้ำมันมาที่ปั๊มนะครับมาที่ปั๊มแล้วก็ปั๊มจะสร้างแรงดันแล้วก็แบ่งออกไป3ทางนะอันนี้พูดโดยรวมนะครับพูดโดยรวมบางรุ่นแบ่งแค่2บางรุ่นแบ่ง3นะครับมันจะแบ่งออกไป3ทางนะครับหลักๆนะครับทุกท่านนะ ใน แรงดันน้ำมันเครื่องมันจะแบ่งไป3ทางหลัก อันได้แก่1นะครับฉีดเข้าไปตามแข้งเครื่องนะครับฉีดเข้าไปตามแข้งเครื่องมันจะมีท่อทางเดินน้ำมันนะครับ ท่อทางเดินน้ำมันนั้นจะเข้าไปหล่อเลี้ยงชุดลูกปืนเกียร์ที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ส่งมาตามราวเกียร์นะครับส่งมาตามราวเกียร์สุดท้ายมาจบที่ ชุดคลัตช์เหมือนเดิมนะครับมันจะออกมาจบที่ชุดคลัตช์เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้นะครับช่องทางที่2ที่น้ำมันเครื่องนะครับจะแบ่งไปนะครับก็คือมาที่แข้งคลัตช์นะครับมาที่แข้งคลัตช์บริเวณนี้ ถ้าหากว่าเป็นตระกูลเวฟ125นะครับถ้าจะเป็นตระกูลเวฟ125จะมีวาล์วควบคุมหรือว่ามีนมหนู1ตัวนะครับใช้ในการควบคุม นะครับปริมาณน้ำมันนะครับวิ่งมาที่ปลายเพลาข้อเหวี่ยง นะครับวิ่งมาไปที่ปลายเพลาข้อเหวี่ยงนะครับแล้วก็เข้าไปที่ก้านสูบ นะครับแล้วก็ ฉีดใส่หรือว่าสลัดใส่เชื้อสูบลูกสูบแหวนนะครับทุกท่านนะทีนี้นะครับ ในเมื่อมันมี2ทางแล้วนะครับช่องทางที่3ก็คือน้ำมันเครื่องจะขึ้นไปตามเชื้อสูบ นะครับขึ้นไปที่ฝาสูบนะครับไปหล่อเลี้ยงชุดแคมกระเดื่องวาล์ว นะครับ ทีนี้นะครับเราย้อนกันกลับมาสักนิดนึงนะครับ เราพูดไปเมื่อกี้ว่าในตระกูลเวฟ125บริเวณนี้มันจะมี 125i นะ มันจะมีท่อทางเดินน้ำมันอยู่นะครับมีวาล์วควบคุมอยู่นะครับที่เราเรียกว่านมหนูนี่แหละนะครับมันจะมี1จุดใช่ไหม แล้วในรถรุ่นอื่นๆและมันจะมีทุกรุ่นและมันจะมีทุกรุ่นก็คือจุดนี้ นะครับ เห็นไหมมันจะมีตัวควบคุมแรงดันอยู่1ตัว นะครับทุกท่านมันจะมีช่องทางเดินเนี่ยตัวควบคุมแรงดันน้ำมันนะครับให้น้ำมันจ่ายไปจุดอื่นด้วยไม่ให้น้ำมันมาที่เดียวนะครับทีนี้ ผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังมีรถคันหนึ่ง นะครับโดนดินทรายกรอกเครื่องทีนี้ก็เอาไปซ่อมมาจากที่อื่นนั่นแหละ นะเอาไปซ่อมมาจากที่อื่นผลปรากฏว่าซ่อมมาแล้ว ลูกสูบเบรกลูกสูบติดอีกเหมือนเดิม นะครับลูกสูบเบรกลูกสูบติดอีกเหมือนเดิม นะครับอ้าวมันเกิดขึ้นจากอะไรเราก็มาทำการรื้อเครื่องออกดู ผลปรากฏว่าไอ้ตัวเนี้ย โดนงัดหายไป ไอ้ตัวเนี้ยนะครับโดนงัดหายไปตัวควบคุมแรงดันบริเวณ ที่จะขึ้นมา เสือสูบนะครับมันหายไป นะครับ มันแบ่งน้ำมันไม่พอดีนะครับอาจจะแบ่งไปส่วนอื่นมาก นะครับมันไปที่เพลาข้อเหวี่ยงหรือว่าไปฉีดใต้กระโปรงลูกสูบน้อยเลยทำให้เกิดอาการลูกสูบเบรกลูกสูบติดนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าใครเจอปัญหาไอ้รูตรงนี้มันสึก แต่มันก็เปอร์เซ็นต์น้อยนะที่มันจะสึกแล้วแรงดันน้ำมันเครื่องไปไม่ทั่วถึง ทุกชิ้นภายในเครื่องยนต์ นะครับถ้ามันหายสมมุติว่าถ้ามันหายนะครับเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ก็คือไปเอานมหนูนมหนูของ คาร์บูเรเตอร์เรา นะครับมาตอกใส่นะครับตรงนี้ก็พิจารณาเอารูมันก็ประมาณเข็มเย็บผ้านะครับทุกท่านนะเราแก้ปัญหาแบบนี้นะครับผลปรากฏว่าหายเป็นปกตินะครับสำหรับรถคันนั้น นะครับ ทีนี้นะครับจุดที่มันจะมีผลอีกจุดหนึ่งที่มีผล มากเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแรงดันน้ำมันเครื่องก็คือ ไอตัวลูกปืนแคมนะครับไอตัวลูกปืนแคม ถ้าหากว่าลูกปืนแคมของเรานะครับลูกปืนแคมของเราไม่ใส่ นะครับฝาปิดมานะถ้าลูกปืนแคมไม่ใส่ฝาปิดมา งานเข้าละทีนี้ นะครับงานเข้าเลย นะครับเพราะว่าลูกปืนแคมเป็นตัวควบคุมแรงดันน้ำมันเครื่องควบคุมยังไง น้ำมันเครื่องขึ้นมาที่เสือสูบจะเข้ามาที่แคม นะครับส่วนหนึ่งจะเข้ามาที่แคม นะ ถ้าหากว่าแคมรั่วนะครับก็คือมันไม่มีฝาปิดนะพูดถึงแคมรั่ว ถ้าหากว่าแคมรั่วแรงดันน้ำมันเครื่องจะไม่ขึ้นไปที่ฝาครอบวาล์ว บางท่านยังไม่รู้นะบางท่านยังไม่รู้นะว่า ฝาครอบวาล์วของเราอ่ะ มันใช้ฉีดน้ำมันนะ น้ำมันเครื่องมันจะขึ้นไปที่ฝาครอบวาล์วแล้วก็ฉีดน้ำมันใส่ สลักกระเดื่องวาล์ว โรลเลอร์กระเดื่องวาล์ว นะครับ ตัวกระเดื่องวาล์วเองนะครับแล้วก็พวกสปริงวาล์วนะครับทุกท่านนะ ถ้าหากว่าลูกปืนแคมไม่มีฝาปิดอันนี้มีผลแน่นอนชัวร์ชัด 1,000,000% นะบอกไว้ก่อน นะครับดังนั้นนะครับไอ้ที่ สำนักหนึ่งบอกท่านมานั้นนะครับว่า ถ้าลูกปืนคลัตช์นะครับลูกปืนกดคลัตช์เนี่ยนะครับไม่มีฝาปิดจะทำให้แรงดันน้ำมันเครื่องมันตก นะครับแล้วท่านเห็นว่ามีท่อทางเดินน้ำมันเครื่องมาที่ลูกปืนกดคลัตช์หรือไม่ ถ้าหากว่าท่านไม่เห็น นะครับ นั่นก็คือมันไม่เกี่ยวกันนะครับว่าจะมีหรือไม่มีมันก็ไม่เกี่ยวกันนะครับสำหรับลูกปืนกดคลัตช์เพราะว่า น้ำมันนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้ แล้วมันก็สลัดขึ้นไปอยู่แล้วนะครับเวลามันทำงานน้ำมันมันจะมาวิ่งอยู่แต่ภายในห้องนี้อยู่แล้ว ลูกปืนมันแช่น้ำมันอยู่แล้วนะครับลูกปืนมันแช่น้ำมันอยู่แล้วภายในห้องนี้ ดังนั้น ลูกปืนตัวนี้นะครับลูกปืนกดคลัตช์ที่ท่านว่าเข้ามานั้น ไม่มีผลเกี่ยวข้อง กับนะครับไม่มีผลเกี่ยวข้องกับวงจรทางเดินน้ำมันเครื่องแต่อย่างใดนะครับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นของรุ่นไหนค่ายใดก็แล้วแต่ นะครับแม้กระทั่งในตระกูลยามาฮ่าที่เป็นแกนกระทุ้งนะครับ ก็ไม่มีผลนะครับก็ไม่มีผลนะ เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันวิ่งมาตามราวเกียร์ถ้าเป็นยามาฮ่านะมันวิ่งผ่านแกนกระทุ้งผ่านลูกปืนมามันก็มาบรรจบจบอยู่ที่คลัตช์เหมือนกัน CBR นะครับน้ำมันเครื่องมันก็มาจบอยู่ที่ปลายเพลาตรงนี้เหมือนกันมันก็ฉีดใส่ชุดคลัตช์เหมือนกัน นะครับทุกท่านนะมันไม่เกี่ยวเลยกับลูกปืนตรงนี้นะครับทุกท่าน นะดังนั้นนะครับอย่าไป ใส่ใจมากนะครับกับบางสำนักที่ไปจำคนอื่นเข้ามาไปฟังคนอื่นเข้ามาแล้วมาเล่าต่อเนี่ย นะครับมันจะทำให้เราเสียหายมันจะทำให้รถเราพัง มันจะทำให้เราคิดมากเปล่าๆนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับตัดประเด็นออกไปเลยท่านถามถูกคนแล้วที่ถาม ตัวผมนะเอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดี FC ทุกท่านครับ